ทางนี่เจ้าหน้าที่นี่ประเทศไทย
อ๋อมันสิกลับบ้าน ว่า
อ่ะประเทศไทย
เอากระเป๋าให้เพิ่นเบิ่งหน่อย
มาเพื่อเป็นแนวทางขออนุญาตถ่ายเจ้าหน้าที่ด้วย จะได้เผื่อใครที่ไปพบมาแม่นะครับยูทูบเบอร์
โบ้เสียงแคนลาว
ของสถา
เออ
แม่นครับ
เผื่อมันอยากตรวจ
กระเป๋า
เฮ้ยฝากให้เจ้าหน้าที่มันตรวจนะ แล้วก็จะฝากหน้าที่นะ
มาได้ แบ่งไหนเนาะ
ปากเซ่หัวหน้า
ผมปากเซ่ครับ
อันนี้ของผมเด้อ
ผมจะ
พอดีแล้ว
ขออนุญาตถ่ายขออนุญาตไปยัง
ขออนุญาตไปแล้วขออนุญาตเลยเด้อเพราะว่าเป็นแนวทางสำหรับน้องๆเพื่อจะได้ เฮ็ดถูกต้องตามกฎหมาย
ได้ได้แม่น ขอมาก็อิหยังให้มันเรียบร้อย
แม่นอ่ะเบาหน่อยจับไปเนี่ย นี่มาเป็นแนวทาง
โอ้
อืมอ่ะให้มันตรวจก่อน
เบิ่งความใจดีของเจ้าหน้าที่ไทยถ้าเราถูกต้อง
นี่เจ้าหน้าที่มันมีมารยาทพอนี่
ถ้าเราถูกต้องบ่บ่มีปัญหา ถ้าบ่ถูกต้องบอกเลยว่าโดนนะ
มือสั่นมือสั่น
โอ้ยอย่าสั่นติล่ะ
มือสั่น
เอา
มือสั่นเห็นเจ้าหน้าที่
อันนี้เคยถ่ายเพิ่นแล้วเทื่อหนึ่งเคยถ่ายเพิ่นอยู่พูน
อ๋อ มาแล้วมาแล้ว
เป็นแนวทางเป็นแนวทางแม่นเพิ่นใจดีเด้เพิ่นฝาก
จำได้บ่
เอาคือมาดูแท้
คลิปออกไป
ผมสิกลับบ้านแล้ว
เหรอ
อืม
อ่ะ
โอเคครับ
นี
เรี่ยบร้อย
ฝาก ฝากให้เจ้าหน้าที่สำหรับใครที่บ่มีบัตรนะครับ
เดี๋ยว มาเช็คเลยก่อน
โอ้ยทางถามอ้ายเพิ่นเลย
เพื่อเป็นแนวทางอ่าเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นแนะนำ
แม่นให้อ้ายเพิ่น
อ่าเป็นแนะนำ
อ้ายเพิ่น
แนะนำ
แนะนำเนาะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเฮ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 ็ดจังซี่ก็เพิ่นสิได้แบบว่ามาถูกต้อง
แนะนำดี
แล้วเหรียญมันเป็นไง
ผม
สองห้า
ไปห้องครับมันมาดินสวน
สามหนึ่ง
ก็พยายามพกพยายามหยังล่ะ
อืมใจดี
ถ้าบ่พกก็ถ่ายถ่ายรูปได้
ถ่ายรูปไว้
แม่น
ถ่ายรูป
นี่นะ
ถ่ายรูปถ่ายให้มันชัดเจนนะถ่าย
เดี๋ยวละ
ถ่ายทางหน้าแม่นบ่
แล้วก็
แม่นถ่ายข้างหลัง
เปิดหน้าวีซา
ไปเที่ยวเซมาเนี่ย
เปิด เปิดหน้าวีซาข้างในแล้วก็ถ่ายให้มันเห็นวีซา
ผม ไปไปหลายหลายบ่อนแล้วสิกลับบ้านแล้ว
นี่ขออนุญาตให้เพิ่น
โอเค เรียบร้อยบ่มีปัญหา
เรียบร้อยเนาะนี่แหละคือน้ำใจเจ้าหน้าที่เนาะเพราะฉะนั้นน้องๆเห็นบ่ต้องย้านถ้ามาถูกต้องเราต้องหาเพิ่น
ครับ
แม่นถ้าถูกต้องให้ให้ตรวจไปเลย
ถ้าว่า
ไอ้โบ้ขอคำแนะนำนำนำอ้ายเพิ่น
ขอคำแนะนำจากอ้ายเพิ่นนะ
กรณีบ่บ่พกบัตรมีบัตรแต่บ่พกบัตรจั่งซี้
บ่พกบัตรจังซี่หัวหน้าขอขออนุญาตคำแนะนำจากจากหัวหน้า
มีมีบัตรแต่บ่พกบัตรแม่นบ่
ครับ
แม่น
ในในระบบของประเทศไทยเนี่ยเขาเขาสามารถตรวจสอบ จากเลขพาสปอร์ต
คอมพิวเตอร์
นะในในในระบบได้ว่า
อ๋อ
คนผู้เนี่ยเลขเนี่ยอยู่ได้ฮอดมื้อใด
อ๋อ
ครับผม
แม่นถ้า
นี่ๆๆ
กรณีมันจะมีสองกรณีกรณีมาเที่ยวกับเฮ็ดงาน
ครับ
เฮ็ดงานนี่ต้อง แจ้งที่อยู่ที่พักทุกสามสิบวัน
ครับ
แม่นบ่
อืมนี่ๆๆ
แล้วก็ เวลาที่ คนที่อยู่แล้วบ่แจ้งที่อยู่ที่พักเนี่ยมีความผิด
ครับผม
แล้วก็คนที่อยู่ overstay เนี่ยก็มีความผิด
ครับ
อ๋อ overstay หมายความว่าขาดนี่เนาะ
ก็เวลา อืมแบบสมมุติว่าเขาให้อยู่สามสิบวันจั่งซี้ เราอยู่เกินไปสามวันสี่วันจั่งซี้เวลาเรากลับเราไปเราไปด่านจั่งซี้เราก็โดนปรับอยู่ด่าน
อืม
อืม
ครับผม
เป็นแนวทางของน้องๆเด้อ
อา ถ้า
สมมุติ คนที่ คนที่ เขามาเที่ยวสมมุติว่าบ่ได้มีพาสปอร์ตนี่เจ็ดเจ็ดวันจั่งซี้
ครับ ครับ
สมมุติว่าเราเราเข้าทางด่านหนองคายแม่นบ่
ครับผม
แล้วเราเราจะมาเที่ยวกรุงเทพ พอเรามาถึงกรุงเทพปุ๊บ เราต้องแจ้งโรงแรมว่า เราเป็นคนชาวต่างชาติ
ครับ
สัญชาติลาว
บอกง่ายๆคือโรงแรมรับผิดชอบเรา
แม่น
ในในในกรณีแบบนั้นเนาะ
แต่ที่อยู่
กรณีหนึ่ง
อ๋อ
เจ็บป่วยหรือได้รับอุบัติเหตุเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเป็นไผมาจากใดพักอยู่ใด
อ๋อ ครับผม
กรณีติดต่อญาติบ่ได้เนี่ยเขาจะได้ประสานโรงแรม
ครับ ครับ
แม่นบ่
คือคือมีน้องๆนะว่าเห็นตำรวจแล้วเพิ่นย้านจังซี้นะเพิ่นมีแต่อยากแล่นหนีจังซี้
บ่ว่าแต่บ่ว่าแต่เพิ่นย้านผมก็ยังสั่น
ยังสั่นอยู่เมื่อกี้ก็ยังสั่นเห็นตำรวจน่ะ
คือแบบ มันมันมันเป็นมันเป็นอ่าจิตจิตสำนึกของของคน
เป็นจั่งเป็นบ่บ่จะ
ตำรวจ
เนาะ
ตำรวจ เออตำรวจที่ไทยเนี่ยเขาอาศัยหลักกฎหมาย
ครับผม
ว่าถ้าเฮ็ดหยังเฮ็ดได้หรือว่าบ่ได้บางคนว่าง่ายบางคนก็กวนตีนเจ้าหน้าที่อะนะ
ครับ
โอ้โฮ
ครับอา
อันนี้บ่ควรบ่ควร
อันนี้เว้ากันตรงๆมันจะพวกนี้จะเป็นอ่าสัญชาติอื่น
ครับ ครับ
แล้วส่วนมากบ่บ่ค่อยเจอคนลาว
ครับบ่ควร
อา
ทำทำแบบ
บ่ควร
คนลาวคคนลาวอ้ายถามตรงๆอ้ายเป็นเจ้าหน้าที่คนลาวมีกวนตีนบ่นคือถ้าถ้ากวนตีนน่ะตักเตือนเลย
ถ้า กวนตีนนี่จะเป็นเด็กน้อย
เล็กน้อย
อื มส่วนหลายจะบ่ค่อยมีเนาะ
เด็กน้อยที่แบบอยู่นานแล้วจั่งซี้มาแบบ
ครับผม
อ๋อ
มากับพ่อกับแม่แล้วก็
อ๋อ
ทำอยู่อยู่ไทยโดนจั่งซี้นะ
ให้โดน
อืมๆๆส่วนหลายคนอยู่โดนเนาะจะจะออกแนวกวนตีน
อืมอยู่ไทยโดน
เนี่ยครับผมนี่
ก็
เห็นเจ้าหน้าที่คือเฮ้ยกูถูกต้องเว้ย
อาถูกต้อง
อื
ยึกยักยึกยัก
แล้วก็
มๆๆๆๆครับ
บ่ควรเฮ็ดนะท่านผู้ชมบ่ควรเฮ็ด
มาตรวจกูแน่มาตรวจกูแน่มันจะอารมณ์ประมาณนี้นะ
บ่ควรเฮ็ดนะผมก็อยากอยากก็อยากพ้ออยากถามแนวทางเจ้าหน้าที่เนาะนี่คือเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ให้ข้อคิดเห็นแล้วก็แนวทาง
เนี่ยครับทุกคนเนาะ ครับ ครับผม
นะฮะก็ถือว่าฝากน้องๆกันแล้วกันนะเห็นตำรวจเพิ่นอย่าบ่ต้องย้านเนาะ
ครับ บ่ต้องย้าน
มาถามถ้าบ่รู้ทางบ่รู้ทางจั่งซี้มาถามจั่งซี้ได้เนาะถ้ามาถามเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ให้ความช่วยเหลือ
บ่รู้ทางถามได้ ครับผม ครับ
นะฮะกล้องวงจรปิดก็มีจั่งซี้อย่างเพิ่นมาจั่งซี้ก็ให้ความอำนวยความ
ครับ นี่คือนี่นี่คือความเว้าเว้าง่ายๆซะความซื่อสัตย์
เออ
เขามีถูกต้องเพิ่นบ่เฮ็ดหยังเราแน่นอนเนาะ
อ่า
ขอบคุณหลายๆครับ
อันนี้เราเราตรวจออนไลน์แล้วแม่นบ่
นี่ตัวออนไลน์นี่
อืม
เขาจะมาบอกว่าอยู่ได้ถึงเมื่อไหร่
อ๋ออ๋อกรณีอย่างน้องนี่
อ๋อ
บ่พกบัตรมาเนาะ
แล้วสิก็จะเอาเลขตัวนี้บ่ไป
แต่ว่าถ่ายรูป
คน
แม่น
มาหน้าหลังนี่เพิ่นก็ตรวจนี่ตรวจในระบบได้
เราสามารถตรวจในระบบได้
เนี่ย
อ๋ออันนี้คือนะท่านผู้ชมที่ว่า
ถ้าบ่ถาม
แม่นชื่อตรงบ่
นี่ๆ
ตรง
ครับ
นี่ๆๆนี่
หมอนี่บ่แม่นบ่ได้พกบัตรพกพกแต่รูป
บ่ได้พกบัตร
แม่นแต่กัน
พกแต่รูปมาเนาะ
กันยามสิเบิดเลย
พกแต่รูปมา
ตอนนี้ก็ต้องถามเจ้าหน้าที่ก่อนแหล้ว
ถ้า ถ้าบ่มีนี่แบบบ่มีรูปถ่ายบ่มีหลักฐานหยังเลยนี่ต้องพาไปโรงพักก่อน
อื
อ๋อไปโรงพัก
ม
ไปโรงพัก
ก่อน
ไปไปเอาเอกสารมายืนยันตัวเองก่อนสมมุติว่าผมผมมีแต่ผมบ่ได้ถ่ายรูป
ครับผม ครับ
อ๋อ
แต่แฟนผมอยู่ห้อง
อ๋อ
เดี๋ยวให้แฟนถ่ายรูปมาให้
ครับ
ถ่ายรูปมาให้จั่งซี้เนาะ
แต่แต่เราก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเรามีอะ
ครับผม
แม่นบ่
ในกรณีที่มีแต่ว่าแต่ว่าเว้าเว้าว่าลืมห้องเนาะ
อืม
ต้องให้คนอื่นมายืนยันให้ไผก็ได้ที่เป็นญาติหรือว่าแฟนเอามายืนยันขอบคุณหลายๆครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะ
คนหลายๆเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
นี่คือความ
นะสุด
ใจดีเนาะ
ทีนี้ต้องถามสุดท้ายก่อนว่า กรณีแบบแรงงานมีหลายสัญชาติเนาะเจ้าหน้าที่นี่แบบว่า
อืม
ปฏิบัติตัวกับทุกสัญชาติจังซี่บ่หรือว่าเฉพาะแบบคนลาว
มันเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมดเนาะ
เหมือนกันหมด
แต่ว่าอยู่ที่ว่าเขาจะ
อ๋อ พฤติกรรม
ตอบรับมาแบบใด
อ
อ๋อจังซี่เนาะก็
ืมเนาะ
เขาก็ถามดีๆนะน้อง
ครับถามถามดีๆตรวจตรวจสอบตามตามหน้าที่
ก็ก็ต้องก็ต้องขอบขอบขอบคุณเจ้าหน้าที่เนาะขอบคุณครับสำหรับ
บ่ บ่ก่อนขอบคุณเพิ่นขออนุญาตเพิ่นก่อนเด้
ขอบคุณ ขอขออนุญาตก่อนขออนุญาต
ขออนุญาตอัปลงเด้
เป็นเรื่องคิดวิดีโอเพื่อ
เพื่อเป็นแนวทาง
เอ้ยมื้อมื้อนั้นมื้อนั้นว่าเราเราถ่ายกันตอนบ่ายเนาะ
เป็นแนวทาง
ครับผม
แม่น
ตอนแลงมีแต่คนโทรหา
โอ
บ่
เฮ้ยออกข่าวออกข่าวยังวะ
้
<laughs>
อ๋อเข้าอ๋ออันนี้ได้ตัดต่อ
<laughs>
เออเนี่ยเนี่ยช่องนี้แหละ
บ่หรือว่า
บ่ บ่ตัดต่อเลย
อืม
ลงเลย
ถ่ายลงแล้ว
เรียวๆเลย
ครับเป็นแนวทาง
อัปเลย อัปเลย คือแบบเราอยากให้เบิ่งเป็นแนวทาง บางคนก็สิเข้าใจว่า โอ้ ไปบ้านเพิ่นย้านเด้ ย้านเจ้าหน้าที่เพิ่นจั่งซี้นะ จะ จะมีการรีดไถบ่เนาะ อันนี้คือ
อาจริง
เพิ่นบ่เอาเงินนำเราแน่นอน เพิ่นบ่ขอค่าน้ำแน่นอนหั้นนะ บ่คือแบบ
จั่งซี้เดะเพิ่นบอกว่าบ้านเราอะมีกองหลอนเคยได้ยินอยู่บ่หัวหน้ากองหลอนได้ยินเนาะกองหลอนเนาะ
เออ กองหลอนขอค่าน้ำจั่งซี้นะ เขา เขาเจ้าก็ย้านเด้
ย้านจั่งซั้นย้าน
บางคนมาเที่ยวนี่ย้านจั่งซี้ อันนี้คือยืนยันเพิ่นบ่เอา
ยืนยัน
เพิ่นบ่เอาเงินเราแน่นอนขอแค่แบบ
เพิ่นก็เข้ามาถาม
เราถูกต้อง
อืม
เนาะ เพิ่นก็ปฏิบัติหน้าที่ของเพิ่นเนาะ เพิ่นมีสิทธิ์ตรวจเด้
ครับครับครับเพราะฉะนั้นฝากน้องๆเนาะก็คือมารยาทของการหาเจ้าหน้าที่อย่าไปกวนเจ้าหน้าที่
ครับ
บ่บ่บ่ต้องแล่น
เพิ่นเนาะ บ่ต้องแล่น
ครับ
คือถ้าเราเรามั่นใจว่าเราถูกต้องเนี่ย
อืม
เราก็ก็คุยกันธรรมดา
คุยกันธรรมดาคือจั่งซี้เนาะเป็นแนวทาง
ครับผม เป็นอ้ายเป็นน้องเพิ่น
บางคนถ้าคนตกใจคนแล่นหนีเนี่ย
มี
ไล่
เราจะสันนิษฐานว่า
พิรุธแล้ว
<chuckles>
บ่ถูก
มันต้องมีความผิด
ผิดแน่นอนเนาะ
เออ
จั่งซั้น
ว่าบางคนแบบพกของบ่ถูกต้องมีบุหรี่ไฟฟ้า หรือว่ายาหรือว่าอิหยังที่มันที่มันบ่ถูกต้องเนี่ยเราก็สันนิษฐานได้ว่า
ครับ ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ขอบคุณหลายๆเนาะขออนุญาตเพิ่นหรือยัง
ครับผม อ่ะ ขอ ขออนุญาตเพิ่นเด้อ
ขออนุญาตเด้อหัวหน้าเด้อนี่เป็นแนวทางเนาะ
อัปอัปลงเพื่อเป็นแนวทางให้ ให้ฝั่งพู้นเบิ่ง
ให้น้องๆฟังเพิ่นเบิ่งนะอันนี้คือเจ้าหน้าที่ของประเทศไทยอะขออนุญาตนี่
ครับขอบคุณหลายๆครับ
เจอ
อ่า
ใกล้ๆ
เจอสองรอบแล้ว
เอา
เกือบแล่น
อ้ายขออนุญาตตัวอ้าย
อะ
สิลงช่องอ้ายก็ขออนุญาตเพิ่น
ขอขออนุญาตลงช่องเด้อ
เอ้า คนละช่องกันวะ
แม่นคนละช่องกัน อันนี้ก็ผมก็อีกช่อง
อ๋อ
ครับสวัสดีครับผม
หนึ่งเนาะ สวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับหัวหน้าครับขอบคุณครับผมนี่คือเจ้าหน้าที่ไทยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นใจดีเด้
ครับสวัสดีครับ ความความใจดีของเพิ่นเนาะ
ความใจดีเนาะของเจ้าหน้าที่นะบ่ต้องย้าน
อ่าบ่ให้พี่ให้น้องบ้านเราบ่ต้องย้านมาเที่ยว คันมาเที่ยวก็
นี่เกือบเกือบแล่นนี่เกือบแล่นนี่
เกือบแล่น
ตกใจนี่เกือบแล่นบ่ถือบัตรมาซื่อๆเกือบแล่นก็ต้องถามเพิ่นแล้วเขาเพิ่นก็ใจดีในเหตุผลจังซี้นะขออนุญาตเพิ่น
บ่ถือบัตรมา บ่ถือบัตรมาบ่ อ๋อ ครับ เนาะ
ตรวจได้
โอ๊ยตกใจใจสั่นกันได้ย้านกันได้นี่บ่น้อยที่แรกเห็นเพิ่นมาก็ตกใจหยิบบัตรตัวเองมาก็สั่นๆเด้
ใจสั่นบ่ <chuckles> เออ
รอบที่เท่าไหร่แล้วบ่น้อยพ้อนี่
รอบที่สอง
รอบที่สอง
อ่า
นะ
ก็เราก็ เราถามว่าย้านบ่ก็บ่ย้าน แต่ว่าความสั่นนี่มันมีอยู่แล้ว
จริงสั่นเดะสั่นสั่นสั่นอีหลีในสัญชาตญาณนะเพราะว่า
เออสั่นเนาะ อา
ย้อนไปหลายสิบปีเราก็ยอมรับนะว่าเรามาบ่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ก่อนกฎหมายยังบ่แรงเนาะ
ครับผม ครับ
ด้วยความที่เราลำบากเราเราเราต้องแบบว่าบ่มีเงินในต้นทุนจะเฮ็ดบัตร
ครับผม
มาก่อนว่าทางทางเจ้าหน้าที่หรือว่าทางไทยเพิ่นออกเงินให้เราก่อนเราก็ต้องมาตอนนั้น
ครับ
นะแต่ว่าตอนนี้เราก็กฎหมายเพิ่นก็แบบว่าเอื้อแล้วให้เราเฮ็ดบัตรถูกต้องตามกฎหมายแล้วให้ทุกคนไปเฮ็ดกันแล้วกันเนาะสั่นอยู่นี่เอาหน่อยเอาไป
ครับ เนี่ยแหละ ทุกคนเนาะอา เพื่อเป็นแนวทางให้หลาย ๆ คนเนาะที่อยากจะมาเที่ยว รับรองเจ้าหน้าที่เพิ่นตามหน้าที่เพิ่นบ่มีการขอค่าน้ำค่าในแน่นอนเนาะ
บ่มีบ่มี
ครับผม
ไปสวัสดีครับ
สบายดี สบายดี